หลังวันวาเลนไทน์มีคลิปดมเสื้อที่เป็นไวรัล น่ารักมาก แต่ที่พีคสุดก็คือรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนำมาแซวคุณแอฟในรายการค่ะ น่ารักทีเดียวเลย
พี่คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
อืม อะไรนะ
คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
ไม่ อะไร
อ่ะลองดมเสื้อผมเดิมลองดมเสื้อผมหน่อย
ไม่เหม็นถ้าเหม็นอาจจะได้กลิ่น
เหรอ
อืม
ไหนลองดมหน่อยลองดมหน่อย
เดี๋ยวพี่ป๊อปฝากของมาให้
ลองดมหน่อยลองดมหน่อย
บอกว่าไม่เหม็น เห็นเอาน้ำหอมไหม
<laughs>
เรื่องน่ารักน่ารัก
แม่มีเรื่องอะไรแชร์ไหมล่ะที่ว่าแม่แบบ
แหม
โอ๊ยรอแล้วเหนื่อยแล้วเขาดูแล take care แม่ล่ะ
เดี๋ยวนะคะ คุณยังไม่ได้อ่านข่าวของคุณเลยนะคะ
เนี่ยโยนมาแล้วชิ่งเลยชิ่งฉันโยนอะไรไปชิ่งกลับ
อืมนะ นะนะ
แต่นี่เขาน่ารัก
ใช่ไหมล่ะ
เขาน่ารักแม่ไม่ค่อยทัน แล้วเขาจะอัดคลิปอะไรพี่เป็น moment
เงอะเงอะอยู่
หยิบของ
หยิบอีกนั่น
ขึ้นมาแล้วเอ้าอัดเหรอ
ไม่ทันแบบเป็นตัวของตัวเองไง
เนี่ย
ปกติก็จะเก็บอยู่แล้วว่าเศษลูกอมตกไหมหรือ่ว่า
ใช
เป็นคนแบบ
เขี่ยกับอย่างนั้นเลยไหม
ตลอดเวลา
หา หนุ่มเขาก็อยากจะเล่นเสื้อผมเหม็นไหม อันนี้ก็หยุมของอยู่หยุมแม่ใช่ไหม
หยุมหยุมหยุม
ไปหยุม ฉีดน้ำหอมไหมล่ะ
อ่า
เป็นฉีดน้ำหอมอ่ะ
เป็นช็อตเก่า
อันนี้คือนิสัยแบบแท้ทรูของตัวเองเลย